ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมปลาคาร์ฟสวยงามครับร้านพี่บอยปลาคาร์ฟนะครับเนี่ยตามชื่อนะครับ แล้วก็ดูเบอร์โทรติดต่อนะ อ่ะเบอร์โทรตามนี้นะครับโดนบังนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูซิว่า ขยับแผ่นได้ไหม อ่ะตามนี้ครับ ศูนย์แปดสองนะสาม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 แปดเก้าเจ็ดนะครับอ่ะ เรามาดูปลาบ่อแรกกันก่อนเลย ก็จะเป็นปลาคาร์ฟสวยๆลูกนอกนะครับ นะครับสวยๆนะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ นะครับมีทั้ง Orange Ogon นะฮะแล้วก็มีโชว่า มีแพลตินัมนะฮะ แพลตินัมกินลินก็มีนะเกตวาวเว้ยสวยๆเยอะนะครับ ตันโจก็มีนะนี่ตันโจ นะครับสวยๆนะปลาคาร์ฟอันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะ ต่อมามาดูอีกบ่อนึงนะครับเนี่ยสวยๆอันนี้สีดีนะครับ ออกซิเจนนะฮะอยู่ใต้ออกซิเจนเลยเห็นลำบากหน่อยนะ นะครับสวยๆนะ อ่าต่อมาดูอีกด้านหนึ่งนะนะครับบ่ออีกด้านหนึ่ง อ่านี่ฮะตัวใหญ่นะไซส์จัมโบ้เลยนะครับใหญ่ๆ นะครับ เสน่ห์ปลาคาร์ฟเนี่ยสวยเป็นศิลปะ ทางธรรมชาตินะเป็น อัญมณีที่มีชีวิตนะครับสวยๆ นะครับ มองแล้วก็แบบทำให้เพลิดเพลินแล้วก็ดูสงบสงบดีนะครับปลาคาร์ฟเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงดีก็เข้าใจในชีวิตเขาก็เลี้ยงไม่ยากนะครับปลาคาร์ฟเนี่ยถือว่าอึดนะอายุก็มียี่สิบสามสิบปีครับ เดี๋ยวดูบ่อต่อมานะ นี่ใบเซยก็มีปลาญี่ปุ่นแท้ๆก็มีนะครับเนี่ยเนี่ยใบเซยมีหมดนะ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นไผ่กันกระโดดนะกันน้องกระโดด นะฮะ อ่าดูใบเซอร์อ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นโคฮากุนะ ไซส์นะครับความยาวสามสิบเซนเนี่ย นะฮะ นี่ดูนะตามนี้เพศไม่รู้นะครับประมาณนี้อ่ะนี่ ของซาไกเลยนะ ซาไกฟาร์มเลยนะฟาร์มที่ดังอันดับหนึ่งของโลกปลาคาร์ฟนะครับ เรามาดูด้านนี้ด้านนี้ก็มีเวชภัณฑ์นะ ยาของปลาเนี่ย นะครับ คือซื้อปลาคาร์ฟเนี่ยเราต้องมียาติดบ้านเลยนะสำคัญนะ พวกดิมรีนพาซี่นะฮะ ซูเปอร์อิกอะไรอย่างเงี้ย แบ็กสต็อปไปประมาณนี้นะ พาซี่สำคัญมากอ่ะนี่ครับเรามาดูงี้ อันนี้ก็เป็นตันโจลูกนอกนะราคาเบาๆนะครับ สวยๆนะ นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูมุมต่อไปนะพี่บอยเขาจะมีร้านสองฝั่งนะมีฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะเดี๋ยวไปเจอตัวจริงเจ้าของนะฮะ อ่ะไหนๆผ่านบ่อเมื่อกี้ลองดูอีกมุมนึงนะ เนี่ยสวยๆนะครับ ดูฮิอุซุริดิตัวใหญ่มาก เนี่ยแล้วก็มีโอกอนที่เป็นดอยนะ โอกอนดอยที่เป็นสีเหลืองก็มีนะ นี่ คินคาบุโตะด้านล่างนะตอนนั้นอ่ะคินคาบุโตะ เนี่ยสวยๆครับ ซันเก้ตัวใหญ่ อันนี้แบบจัมโบ้นะ เดี๋ยวเราไปดูพี่บอยกำลังทำงานอยู่นะ อ่าสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังทำงานเดี๋ยวพี่ตามสบายครับพี่
<laughs> ครับ
อันนี้เรากำลังเลือกปลา
ส่งลูกค้า
ส่งลูกค้านะครับ
ได้
โหนี่ฮะเห็นป่ะกระชอนนี่แบบญี่ปุ่นเลยนะ
กำลังคัดส่งให้ลูกค้า
นี่ตันโจไปแล้วนะครับสวยๆ โอ้สวยครับถ้างี้ไซส์ตันโจกี่บาทครับพี่
บ่อนี้ตัวละสองพันครับ
สองพันนะปลาเป็นลูกนอกใช่ไหมครับ
ได้ เป็นลูกนอกครับแต่เป็นตัวใหญ่หน่อยใช่
สวยนะได้ดีเอ็นเอปลาญี่ปุ่นมาเลยนะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นเกรดคัดหน่อยครับ
อ่าครับผม นะดู เพลินๆนะครับการตักการเลือก
ค่อยๆได้
โคฮากุก็มีเยอะนะ โหตัวนี้สวยนะตันโจนี่สวย
<laughs> อันนั้นจะเป็นเกรดที่เขา ส่งกัมพูชานะส่งออกนอก
อ่าครับผมส่งออกด้วยนะไปกัมพูชานะ อ่าเนี่ยฮะต้องพิถีพิถันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะ
ตามสบาย
ด้านนี้ก็ครับผมอ่านี่ก็ลูกนอกนะสวย
เดี๋ยวผมบอกเอาเอาหัวลงก่อนเอาหัว
ๆนี่ฮะ โคกุเยอะมากนะแล้วก็มีพวกซันเก้อย่างเงี้ย ก็สวยนะครับลูกนอกราคาไม่แรงนะมาเลือกซื้อได้เลยนะครับ ดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมสวยๆเยอะแยะมากนะครับ สีดำก็ดีนะคาราซึนี่คาราสึเนี่ย ดำๆสวยๆนะครับ เขาเชื่อว่า ดูดเอาสิ่งไม่ดีปลารับแทนแล้วก็เป็นขุมทรัพย์ซ่อนเงินด้วยประมาณนี้เงินทองประมาณนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แต่คนเลี้ยงปลาคาร์ฟส่วนมากจะมีความสุขในการเลี้ยงมากกว่า เนี่ยครับสวยๆนะ นี่ โอ้สวยฮะ มีให้เลือกหลากสีสันนะ นะครับคูจากุก็สวยตัวนี้คูจากุ อ่านะครับดู มีเยอะมาก นี่อันนี้เป็น พวกโกโลโมนะบูโดโกโลโมแบบเป็นกินลินด้วยนะนี่ตัวข้างล่างนู้นนะนี่นี่ เป็นกินลินด้วยเกล็ดวาว แล้วก็มีโอกอนที่เป็นดอยนะโอกอนส้มดอย นะครับสวยๆนะปลาคาร์ฟเนี่ย ซันเก้ก็สวยๆนะดูซันเก้ เนี่ยซันเก้โอ้โหสวยมาก คือปลาคาร์ฟเป็นปลาที่ชอบว่าย ทวนกระแสน้ำนะครับฉะนั้นน้ำแรงๆเนี่ยดีนะเขาชอบว่าย เป็นการได้กล้ามเนื้อก็การเลี้ยงบ่อปลาคาร์ฟเนี่ย ควรจะกว้างและลึกยิ่งกว้างและลึกเท่าไหร่เนี่ยดีต่อตัวปลานะครับปลาจะทรงดีแล้วมีกล้ามเนื้อที่ดีนะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่จำกัดเนี่ย นะครับ อย่างบ้านแอดเนี่ยก็จำกัดก็ จะเน้นไม่ใหญ่มากจะเน้นเลี้ยงแบบสีสันสุภาพดีครับไม่ได้เน้นไซส์นะ อนาคตขยายอะไรก็ค่อยว่ากันก็ได้นะครับ นะครับเหมือนเราถ้าเราเลี้ยงมีน้ำดีมีออกซิเจนดีปลาก็สุขภาพดีก็กินอาหารดีอย่างเงี้ยฮะเหมือนเข้าใจธรรมชาติเขาระบบสำคัญนะ น้ำก็เป็นน้ำกรองที่ไม่มีคลอรีนนะครับ อ่านี่อีกบ่อหนึ่งนะสวยๆนี่ อ่าสวยๆนะ ลูกนอกสวยๆมาคัดได้เลยนะเห็นป่ะออกซิเจนแรงๆนะฮะ ปลาคาร์ฟชอบนะครับ อ่าอีกมุมหนึ่งนะฮะนี่เยอะมาก นี่ฮะ นะครับมีโอกอนแพลตินัมด้วยสวยๆนี่เห็นป่ะ อ่า เรามาเลือกได้เลยนะเอาที่ชอบนะ เลือกที่สวยๆที่เราอยากได้ครับ เพราะว่าปลาคาร์ฟนี่หลากหลายสีมาก มาดูอีกมุมหนึ่งนะนี่ อันนี้ช่วงนี้หนาวก็ใส่ยากันไว้ก่อนดีกว่านะครับไม่ต้องลุ้นนะเหมือน save สุขภาพปลาไปก่อนหน้าหนาวต้องระวังให้ดีนะครับ อาจจะไปอีกบ่อหนึ่งฮะ อ่านี่ฮะอ่าเดี๋ยวไปบ่อด้านใน อ่านี่นะครับอ่าดูสวยๆนะ
ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่ นี่โอ้ดูโชว่าตัวนั้นดิ สวยมาก ไซส์บ่อนี้มีสี่สิบเซนได้ไหมครับ
อ่าได้
เกินด้วยนะอันนี้เกินด้วย
สี่สิบห้าสิบหกสิบ นี่ก็เป็นปลาญี่ปุ่นครับ
โอ้นี่ปลาญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ
ไม่
สวยๆนี่ฮะฮิอุซุอิอย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
แต่ไม่แพงครับ อ่าหกพันบาทครับ
หกพันบาทนะโอ้โหจัมโบ้นะ
อ่า
เนี่ยสวยๆ มีซันเก้ นะสวยๆนะน้ำแรงๆไว้เป็นปลาที่ชอบว่ายทวนกระแสน้ำนะ เนี่ยพี่บอยสุดหล่อนะนี่อ่ะเบอร์โทรตามนี้ครับ มีทั้งปลาญี่ปุ่นแท้ๆและลูกปลานอกก็มีนะอ่ะเบอร์โทรตามนี้กันนะนี่ มาฝั่งนี้นี่ชัดเลยนะฮะไม่ต้องยกบอร์ด นะครับดูสายพันธุ์นี่จะเลือกอะไรก็ เห็นพี่บอยบอกว่าถ้าอยากจะได้ปลา ดีๆนะครับพี่บอยมีเก็บไว้ที่บ้านนะ ที่ร้านจะเอามาส่วนหนึ่งนะ นะฮะ อ่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่บอยมากนะครับขอบคุณครับพี่บอยอ่ะครับ
ยินดีครับต้อนรับครับ
อ่ะครับผม ถ้าถ้า เอฟ ซี คนที่ชอบปลาคาร์ฟเนี่ยอยากจะได้สายพันธุ์ดีๆติดต่อพี่บอยหลังไมค์ดีกว่านะ
ได้เลยครับมีให้เลือกเยอะ พอสมควรครับ
อ่านะ
อ่าเยอะเลย
จะเก็บไว้ที่บ้านนะอีกเกรดหนึ่ง
อ่าอีกก็มี
นะครับอันนี้เป็นเน้นเกรดตลาดไปไว
เก็บตลาดไปไว้
นะฮะเน้นไปไวนะฮะอ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่บอย
หลังไมค์จะได้เยอะกว่าสวยกว่าครับ
อ่านะครับเพราะปลาดีๆเราเก็บไว้โชว์รูมที่บ้านดีกว่าซุ่มนะซุ่มอ่าโอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นเกรดที่เลี้ยงได้นะฮะแต่ถ้า
เลี้ยงเล่นสวยงามครับ
ถ้าพรีเมียมต้องไปที่บ้าน นะครับโอเคนะ
แนะนำให้เป็นที่บ้านครับ
อ่าครับผมเนี่ยฮะอันนี้แบบเลี้ยงเล่นนะ
ครับ
อ่าโอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับอ่านี่แนะนำปลาคาร์ฟดีๆนะ ตลาดสมบัติบุรีนะครับตรง อ่าโอเคครับสมบัติบุรีก็ระหว่างบางบัวทองบางบัวทองกับบางใหญ่กันนะประมาณนี้นะอ่าโอเคครับ บ๊ายบาย